สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอลำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินทุกท่านนะครับวันนี้แอดมินก็จะมาอัปเดตวงการหมอลำนะครับ ซึ่งวันนี้ที่บ้านระเบียบวาทศิลป์ก็คึกคืนนะครับเพราะว่าคุณณวัฒน์เจ้าของแบรนด์ Miss Grand Thailand นะครับเดินทางมาถึงบ้านระเบียบวาทศิลป์เพื่อจะมาดิวงานมาคุยงานเกี่ยวกับ งานมิสแกรนด์นะครับที่ X กับระเบียบวาทศิลป์ที่ ใครๆก็รู้ทั่วบ้านทั่วเมืองกันแล้วนะครับว่าในครั้งนี้ ระเบียบจะเป็นวงหมอลำนะครับที่ได้ขึ้นเวทีมิสแกรนด์และได้ทำ กิจกรรมร่วมกับ Miss Grand Thailand ด้วยในครั้งนี้บอกเลยว่าสุดยอดจริงๆของวงการหมอลำ ในวันที่ 8 เมษายนนะครับที่จะถึงนี้ระเบียบวาทศิลป์นะครับก็จะได้เป็นคณะกรรมการนะครับตัดสินมิสแกรนด์ไลซิ่งสตาร์หมอลำ ทั้ง 77 จังหวัดนะครับก็จะมาให้คณะกรรมการจากระเบียบวาทศิลป์นะครับเป็นผู้ตัดสินให้ เหลือเพียงแค่ 3 ท่านนะครับหลังจากเสร็จจาก 3 ท่านแล้วก็จะเป็นการทำโชว์ ร่วมกับระเบียบวาทศิลป์ อยากให้ถึง เร็วๆจังเลยนะครับอยากดูอยากชมแล้ว ระเบียบวาทศิลป์ บนเวทีมิสแกรนด์ แอดมินนะครับก็จะหยิบบรรยากาศบางช่วงบางตอนที่คุณณวัฒน์นะครับได้ทักทายศิลปินระเบียบวาทศิลป์ แบบกันเองมากๆนะครับแบบสนุกสนานไปดูกันเลยนะครับว่าคุณณวัฒน์ทักทายอย่างไรคุยแบบไหน
ดีใจแสนแฟนแฟนตอน ส่งมาเยือนปนมวรลงเทียมไทยทุลี ทาน
อ่ะพอแล้ว <laughs> โอเค129 บาทจะได้ฟังมากกว่านี้
มิสแกรนด์กำลังบันทึกอยู่ครับกำลังก๊อปอยู่
คนต่อไปแนะนำตัวเองค่ะ <laughs> ก็เขาบอกแล้วไงว่าเขาขายศิลปะ หนูไม่ใช่นางงามไม่ต้องเรียวไซส์
ชื่อ
สวัสดีค่ะแบมกฤษณีค่ะระเบียบวาทะศิลป์ค่ะ
เขาชมแต้วน่ารักทุกคนเลยนางเอกแต้วนี่แบมเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อเนี่ยมีคนรู้จัก นะแบมแบมแบม อยู่กี่ปีแล้วคะอยู่ที่นี่
ปีแรกค่ะ
ปีแรก
2 ปีแล้ว
มาพร้อมโควิดครับ
อ๋อ มาพักผ่อนเลยฮะ
พอมาปั๊บโควิดเข้าเลย
เอาจริงๆแล้วนั่นนี่พูดตรงๆนะโควิดมันหมดแล้วล่ะตอนนี้เหลือแต่แค่รู้สึกไปเอง คุณปอขอบคุณนะครับกด1นะฮะแสดงว่าโอนแล้วนะครับโอนให้กำลังใจน้องๆด้วย มา ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ เด็กสาวหน้ามนต์น้องกล้วยเป็นประมวลระเบียบวาทศิลป์ค่ะ
กี่ปีแล้ว
ปีที่ 4
ปีที่4นะฮะสนุกไหม
สนุกค่ะ
แต่ช่วงนี้อาจจะสนุกน้อยเพราะว่าโควิดนะฮะ
ก็ยังสนุกเหมือนเดิมค่ะเพราะว่ามีการแบบซ้อมตลอดแล้วก็เปลี่ยนการแสดงการโชว์ตลอด
ช่วยกันแชร์ไปถ้าแชร์ไปเยอะๆนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูเวทีจริงนะฮะ
มีปีหนึ่งดังกว่าซูเปอร์สตาร์เมืองไทย
จริงเหรอ
ครับ
เนี่ยพรีเซนเตอร์ต้องเข้านะน้องๆพวกนี้ลากย่าจริงๆนะจะบอกให้
เพราะว่าปีนั้นเขาตกสลิง
เอาจริงดิ
คนนี้แหละ
อ๋อสร้างเขาเรียกว่าสร้างงานนะฮะสร้างงานสร้างข่าวนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับใครอยากดูชื่อพี่กล้วยใช่ไหม นี่เขาเรียกพี่กล้วยพี่กล้วยคะกล้วยคะกล้วยเปรมกมลทุกคนรู้จักนะ
ครับ
ดังนะเนี่ย ยาย่าหลบเลยนะฮะยาย่าหลบ พี่กล้วยสวยมากพี่กล้วยสวยมากนะฮะ เอาแมสออก พิมพ์มาชื่ออะไรไม่มาอย่าให้คนก็พิมพ์มาให้คนไป อย่าเร็วๆแนะนำตัวเองก็ได้
สวัสดีครับแพทย์พิรพัฒน์ระเบียบวาทะศิลป์ครับผม
กี่ปีแล้วครับ
3ครับ
3 ปี
3 เดือนครับ
3 เดือนจริงเหรอ
นี่ก็เพิ่งมา
จริงเหรอ แล้วเคยร้องหมอลำมาก่อนไหม
เคยครับเคยร้องหมอลำมาก่อน
แต่ก่อนน่าจะอยู่
อ๋อ เล่นที่อื่นมาก่อน นะฮะอายุเท่าไหร่บอกได้ไหม
บอกได้ครับ
เท่าไหร่
30ครับ
30ยังแจ๋วนะฮะหน้าเด็กมากเลยหมอลำที่แบบทำไมหน้าเด็กกันหมดเลยนะ หรือพี่ให้กินอะไรอ่ะ
มันไม่ได้คืออยู่ตรงนี้คือมันต้องแข่งขันความเด็ก
มาบ้านระเบียบครับก็เลยดู
ก็เลยเด็ก
เออใช่ใช่ใช่แต่ก่อนไม่เป็นอย่างนี้พอมาบ้านระเบียบปั๊บลายคีจับเลย
ตาย โอ้ยราศี
เออราศี
เป็นคนปากหมาไอ้ปากหวาน โอ้โหตอนนี้อายุเท่าไหร่อะเนี่ย60หูหน้าเหมือน30เลย หน้าเหมือน30จะครบ100ยังไงไม่ทราบฮะ โอเคมาคนนี้ รู้จักไหมคนนี้รู้จักไหมแฟนโอ้โหผมว่าน่าจะมีแฟนเยอะนะผมขอไปที่ผมไม่รู้จักนะฮะ
ได้เลยนะครับ
เชิญนะ
ครับ สวัสดีครับหนึ่งดินเศรษฐวิทย์ครับผมระเบียบวาทะศิลป์ครับ
กี่ปีแล้วคนนี้
อยู่ระเบียบมา5 ปีครับผมเข้า 5 ปีครับแต่ว่าอยู่ในวงการหมอลำก็
โอ้โห หน้าตา
เข้า10 ปีครับผม
โอ้คนนี้หน้าตาเป็น พระเอกละครเย็นได้เลยนะฮะ ผมบอกได้เลยดูชัดๆเพราะว่าเขาเป็นหมอลำที่ตัวสูงใหญ่นะดูเดี๋ยวดูทั้งตัว นะครับส่วนมากหมอลำจะไซส์กระทัดรัดนะฮะพกได้วิ่งได้ อันนี้สไตล์บูบูนะครับโอเคชวนคนหน่อยวีวีเนี่ยมาเต็มเลยชวนคนดูพรุ่งนี้ มา มาสวัสดีค่ะ ไม่ต้องแนะนำหรอกเนาะ แนะนำตัวเองว่าณเดชน์ก็ได้พูดไปณเดชน์คุกิมิยะ นะครับเป็นไงมั่งสนุกไหม
สนุกครับ
กี่ปีแล้ว
1 ปีจะเข้า2 ปี
เร็วมากตื่นเต้นกับชีวิตยังไงบ้างชีวิตเราเปลี่ยนไปยังไงบ้างคนนี้คุยเยอะหน่อย ชีวิตเราเปลี่ยนปกติ นะครับนี่คือครั้งแรกที่มาหมอลำ นะฮะ
ศูนย์เลยครับ
แล้วตอนนี้จากศูนย์เราได้เท่าไหร่แล้วถ้าเต็ม10
หนึ่งครับ
โอ้โห ยังไงครูฝึกไม่ขยื่นเลยเหรอฮะมันถอยไปขึ้นถอยลงยังไงไม่ทราบฮะ
ถ้าได้มาหนึ่งก็ต้องเป็นปีหน้าคงจะได้สองอยู่
อ้าวเราค่อยเป็นค่อยไปอ่ะเราต้องพูดตรงๆอ่ะเขามาจากสายเต้นถูกไหมล่ะ
ไม่ใช่ครับ
เขามาจากสายเต้นแล้วถึงจะเริ่มร้อง
ใช่ครับ
นะฮะเป็นไงบ้างกับกระแสตอบรับตกใจไหม
ตกใจ
นะฮะเอวหักหรือยังฮะ
ยังครับอยู่ดีครับ
ยังอยู่ดีนะฮะมาจากการเต้นใช่ไหม มาจากการเต้นนะฮะอ้าวกดหัวใจรัวๆให้น้องนิดนึงเร็วๆอย่ามัวแต่มัวจะไป อ้อล้อเขาอยู่เหลือเกินกรุณาโอนเงินเถอะ นะฮะอ้อรออ้าวอ้อนอ้อนอ้อนอ่ะต้าวหยอง
ซื้อบัตรนะครับด้วยนะครับผมเยอะๆเลอะๆเลยครับ
<laughs> เอาคุณจะดูไม่ดูคุณซื้อไว้ก่อนคุณกดเข้ามาดูสัก5 นาที10 นาทีชั่วโมงหรือดูทั้งโชว์หรือไม่ดูก็ถือว่าสนับสนุนเด็ก ไม่เอาให้เขาดูให้เขาดูอย่างเดียวเลยเขาอยากดู เราจะไม่พูดสักคำหนึ่งเลยเราจะให้ดูอยากดูดูไป กี่ปีแล้วครับท็อป
หมายถึงอายุใช่ไหมครับ
ไม่ใช่หมายถึงอยู่กับระเบียบอ่ะ
อ๋ออยู่กับระเบียบมา3 ปีกว่าๆแล้วครับผม
3 ปีแต่แล้วทั้งชีวิตที่เป็นหมอลำกี่ปีแล้ว
3 ปีครับ
อ๋อมาเริ่มที่นี่เลย
ใช่ครับ
อ๋อ
เมื่อก่อนร้องเพลงหมอลำไม่ร้องหมอลำไม่เป็นครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับมา
เป็นคนจังหวัดอะไรครับ
โคราชครับ
โคราช
ก็คือมานับหนึ่งอยู่นี่เลยครับ
โคราชก็ไม่ โคราชหมอลำไหมเกือบเกือบ
ลิเกครับ
ลิเกนะเกือบเกือบแต่มันไม่ใช่
ใช่ครับ
ลิเก
เป็นฮะเป็นเกย์
เป็นลิเก ส่วนมากโคราช
ตกใจคุณพ่อ
ก็จะเป็นลิเก
พ่อก็เป็นคนโคราชเหมือนกัน
เหรอฮะอ้าวถามสมมุติว่าคนอยากเป็นหมอลำจริงๆตอนนี้หมอลำมันสนุกแล้วทุกคนก็อยากเป็นนะแต่ว่าเขาไม่ได้อยู่อีสานแล้วเขาเป็นยากมาก ยากไหมสำหรับการฝึก
ยากที่สุดคือภาษาครับเพราะภาษามันต้องเปลี่ยนรื้อเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ
เหรอ
คันว่าเว้าภาษาอีสานได้ก็มีใช่ไปเกินครึ่งนะครับ
ใช่ไหม เขาเรียกว่าพื้นฐานมันมาแล้วแต่อันนี้มาจากความต้องเรียนรู้ใหม่
ใช่ครับนับหนึ่งเลยครับผมที่นี่
เหรอตอนนี้เราคิดว่าเราสามารถกลมกลืนเป็นอีสานบ้านเฮาไปหมดหรือยังหมดหรือยังฮะ
ก็พอแอบแปะแอบแฝงเพื่อนๆไป
<laughs> นะฮะอ่ะอยู่กับระเบียบวาทะศิลป์มานานแล้วประทับใจอะไรมากที่สุด
ครับ
เอาให้3อย่างแล้วกันอ่ะมันเยอะเหลือเกินเอา3 อย่าง
หมายถึงว่าในวงของเราเหรอ
ในวงของเราในบรรยากาศหรือในหน้าเวทีก็ได้ที่เราจำไว้เลยกูจำฝังใจเลยอ่ะ
ครับมันก็มีครบอะครับทั้งความสุขความสนุกแล้วก็สิ่งที่ผมคาดหวังไว้กับการที่จะมาอยู่หมอลำคือผมได้ครบทุกอย่างเลย
ได้ครบทุกอย่าง
ผมมาอยู่ในครอบครัวระเบียบครับผม
ชีวิตดีขึ้น
ชีวิตดีขึ้นมีความสุขในการทำงานแล้วก็ได้ทำงานที่ตัวเองรักครับผม
FC เยอะ
ครับแฟนคลับก็ให้การตอบรับดีครับ
พวงมาลัยแน่น
ก็พอได้ครับ
เยอะเขาถามกันได้ใช่ไหมพวงมาลัยเนี่ย คืนหนึ่งเคยได้เยอะที่สุดที่คนให้ความรักเรามากที่สุดเท่าไหร่ฮะ
ก็น่าจะเป็นวันสำคัญครับมันไม่ได้เยอะทุกวันครับ
เอาวันที่เยอะที่สุดที่เคยได้วันเกิดใช่ไหม
วันเกิดก็ครับก็เคยได้ถึง300,000ก็เคยครับ
ตายแล้วเฮ้ยผมฝึกทันไหมวะ แม่งเจ็บหลังที่เพลง <laughs> 300,000
ลองต่อ
โอ้โหเพราะจังเลยอ้าวยัง <laughs> ลุ้นจนนึกว่าร้องแล้ว ใครร้องอะไรก็ได้คนก็อยากฟังหมดล่ะร้องไม่ถึงคนก็ยังอยากฟังเลยคนนี้อ่ะมา
เพลงอะไรก็ได้ที่เธอร้อง
ขึ้นมาจากไหนผมต่อ ล่องมา คุณหัวเก็บเก่า
คุณเหนือหัวเกียรติเก่า อาจารย์พำดอกเพี้ยนสอนฟังบทก่อนตอนนิทานสี่กุมารออกมาเว้า
แค่เนี้ย
หลังจากนั้นนะครับคุณณวัฒน์ก็ไปดูการซ้อมของทีมแดนซ์นะครับไปดูเวทีดูอะไรต่างๆก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับที่เป็นความสำเร็จของระเบียบวาทะศิลป์นะครับที่มีโอกาสขึ้นไปโชว์บนเวทีมิสแกรนด์คุณณวัฒน์ก็จะอยู่พรุ่งนี้ด้วยนะครับก็จะดูงานโชว์ด้วยดูการไลฟ์กลุ่มปิดของระเบียบวาทะศิลป์แฟนคลับท่านไหนที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับก็อย่าลืมพรุ่งนี้ยังทันนะครับ129 บาทกับศิลปินยังคอยท่า ระเบียบวาทะศิลป์ EP ที่ 7 นะครับ แฟนคลับมีความคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้นะครับก็คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์นะครับนี่ก็คือบรรยากาศจากคุณณวัฒน์นะครับที่มา ถึงบ้านระเบียบวาทะศิลป์นะครับมาคุยกันดีลงานเรื่องมิสแกรนด์ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆสวัสดีครับ